เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มการกดใจและกดติดตามของในเพจ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยเราได้กดลงไปที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม ขีด ที เอช แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ได้กดเข้าไปกันได้นะผมกันในเว็บไซต์เนาะ อ่าแล้วก็พอได้กดเข้ามาแล้วที่ในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครถ้าผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้ไปกดสมัครสมาชิกกันไม่ได้เลยเนาะ อ่าก็พอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีได้กรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านแล้วไปแบบนี้เนาะมาที่ตรงล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเนาะเป็นตัวนี้ง่ายๆก็เลยไปแค่สมัครกันได้แบบไปเรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าก็ใครถ้าผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วได้จะลงชื่อใช้งานก็มากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลยผมบอกกดกันไป อ่ะพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เราได้กดกลับมาผมเรากดกลับมากันได้เลยเนาะ อ่าพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วหรือว่าสมัครหรือว่าลงชื่อใช้งานกันมาเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่าก็ได้มีบทบริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถเจอมาเริ่มทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินส่งด้านนี้ให้กับเราสามารถเจอมาเริ่มทำการกันได้เนาะหรือว่าก็ใครนะผมที่ไม่มียอดเงินในตรงนี้และอยากเติมเงินเพื่อมาใช้การก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่เติมเงินในส่วนหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงกดเข้ามากันแล้วในส่วนช่องทางการเติมเงินนะผมเรามาเลือกช่องทางในการเติมเงินของช่องทางแบบนี้ที่เราสะดวกกันได้เนาะเราก็เลือกกันไปแล้วก็กดเติมเงินนะผมที่จะง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะก็สำหรับใครที่สะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยผมในหกช่องทางตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็เผื่อใครที่เติมเงินไม่ได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนเว็บไซต์นะผมก็สามารถที่จะกดกลับมาผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเรื่องเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มที่ต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปก่อนได้เลยของแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่กันเนาะอ่าเลือกหมวดหมู่นะผมเมื่อกี้เราทำการเป็นเพิ่มการกดใจกดติดตามเฟซบุ๊กก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไปเนาะ อ่าแล้วพอเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่แบบนี้คราวนี้เราก็มาเลือกบริการนะผมว่าเราจะเอาบริการแบบไหนเนาะเอ่อผมก็จะเลือกเป็นอัน นี้แล้วกันนะผมก็เห็นถูกดีก็กดกันไปเนาะอ่ะพอเลือกกันไม่ได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วคราวนี้ก็กดกลับมาที่กลุ่มเอที่เพจ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์เพจ Facebook เรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง อ่ะพอเราวางลิงก์ไม่ได้แล้วแบบนี้คราวนี้เราใส่จำนวนด้วยกันเพิ่มไม่ได้เลยผมเราก็ใส่ลิงก์กันไปเนาะเอ้ยเราก็ใส่จำนวนกันไปเนาะอ่ะแล้วก็พอได้ใส่จำนวนลิงก์ก็จำนวนอะไรแบบนี้เราก็สั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ครับสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้นะผมเราได้ดูกันได้เนาะหรือว่าก็เผื่อใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปก็ให้มากดเข้าที่ตรงนี้ได้ที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่ะพอเราได้เข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อที่หน้าต่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาดูหมวดหมู่บริการกันได้ที่เราทำการกันไปเนาะอย่างเมื่อกี้ที่ได้ทำการกันไปออเดอร์แล้วเขาก็จะมีการแจ้งบอกออกมาว่าเราดำเนินการอยู่เนาะเพียงเท่านี้ก็เรารอกันไปก่อนได้เลยผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าก็เผื่อใครในระหว่างที่ดีที่กำลังรออเดอร์กันอยู่หรือว่าเข้าไปเห็นออเดอร์กันแล้วแล้วอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรบริการเสริมเพิ่มเติมหรือเข้ามาดูกันแล้วอยากจะดูบริการอะไรเป็นการค่าเวลารอในส่งเว็บไซต์เนาะสามารถจะกดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ที่คำว่าบริการเนาะ เผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอยากจะดูหมวดหมู่บริการการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะเข้ามาดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นค่าเวลาเราเนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วผมแล้วเขาจะมีการเป็นการลงหมวดหมู่บริการเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายไปแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะอ่ะก็ตามนี้กันเลยผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะใครที่สนใจก็เข้ามากันได้เลยอ่ะหรือว่าเผื่อใครที่ได้เข้าไปใช้งานอยู่ในตอนนี้ในเว็บไซต์ผมแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในการใช้งานเว็บไซต์เนาะ <coughs> ก็สามารถได้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ผมเราได้กดกลับมากันเนาะอ่าพอกดเข้ามากันแล้วเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เราได้กดคลิกเข้าไปแล้วผมเราก็ได้ขึ้นช่องทางในการแจ้งปัญหาแอดมินขึ้นมาสองช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาแจ้งปัญหากันได้เนาะก็หากใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาแจ้งปัญหากันได้เลยเนาะก็สำหรับใครที่เกิดมีปัญหาก็เข้ามาตามที่ตรงนี้ตามกันมาได้เลยอ่ะหรือว่าใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าข้องอะไรยังไงเลยหรือเอามาใช้งานกันแล้วแล้วเกิดอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะก็สำหรับใครผมที่เข้ามาใช้งานกันแล้วอยากจะลองแนะนำคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมจะเข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะพอเข้ามากันแล้วมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไว้ส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราที่เราจะแนะนำเนาะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในเว็บไซต์เราเพื่อบริการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะตามแบบนี้กันไปเลย อ๋อแล้วก็สำหรับใครผมในตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้เนาะแล้วทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ตอนนี้อยู่ตามตามผมอยู่แล้วทำการผ่านมือถือเนาะเผื่อใครที่กำลังทำการอะไรต่างๆผ่านเว็บไซต์เอ่อเว็บไซต์ผ่านมือถืออยู่เนาะใครนะผมที่ใช้งานผ่านมือถือแล้วอยากจะใช้งานเว็บไซต์ต่อนะผมหรือว่าอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆนะผมตอนนี้เว็บไซต์เนาะมีเวอร์ชันแอปเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะใช้งานเว็บไซต์ผ่านมือถือแบบง่ายๆนะผมสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันไว้บนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ให้ได้ไปใช้งานบนมือถือกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะเผื่อใครที่สนใจก็เข้ามากันได้เลยอ่ะแล้วก็เผื่อใครในตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่แล้วอยากจะเห็นยอดแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองกลับมาดูกันดีกว่าเนาะว่าเพจเป็นไงบ้างเลยนะครับผมอ่าจะอยู่ที่ศูนย์อยู่แบบนี้เราลองดูหน้าจอกันดูเนาะ อ่าเหมือนกันการเพิ่มขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาเป็นเจ็ดเจ็ดแบบนี้แล้วเนาะก็เรากันไปก่อนได้เดี๋ยวสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอ่าเหมือนกับเริ่มการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็นี่เลยผมรีหน้าจอไปสักสองสามรอบแล้วกันนะผมเผื่อขึ้นเยอะไม่ต้องตัดภาพเนาะ อ่าก็ดีเลยผมเราจะได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผมการกดใจและกดติดตามเฟซบุ๊กเราเขาก็ได้กำลังเริ่มการเพิ่มมาจนเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยละผมแบบนี้เลยเนาะและขั้นตอนก็ง่ายๆด้วยนะผมแต่ละขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครสนใจเดี๋ยวเข้ามาทำการหรือจะเข้ามาใช้งานเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ให้กดเข้ามาลิงก์เว็บไซต์เพื่อได้มาใช้งานหรือเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็สำหรับในเว็บไซต์ผมในการใช้งานก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ด้วยเนาะแล้วบทจะมีเป็นการแถมขึ้นมาให้ผมแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะแต่ว่าก็สำหรับใครผมที่ได้เข้าไปใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงในเว็บไซต์ก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหากันมินตามที่ผมได้สอนกันไปได้ด้วยเนาะอ่ะก็สำหรับในเว็บไซต์ก็มีเพียงเท่านี้ด้วยนะผมสำหรับการใช้งานเนาะแล้วถ้าหากว่าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปในคลิปของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะเผื่อใครที่เห็นแล้วเห็นว่าผมพลาดเนาะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรหรือว่าให้อภัยกันได้ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ